สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์นะคะ และในวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันนั้นเป็นเรื่องภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกนั่นเอง อารมณ์และความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเรา ที่นึกคิดขึ้นมา แล้วแสดงออกออกมาทางสีหน้าท่าทาง ให้คนภายนอกได้เห็นว่าเรารู้สึกอย่างไร ซึ่งอารมณ์ของมนุษย์เรานั้นประกอบไปด้วย อารมณ์ดี อารมณ์โกรธ อารมณ์เสียใจ และความรู้สึกรักนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองฝึกปฏิบัติภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกกันดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย Let's go
ท่าที่หนึ่ง ท่ายิ้มหรืออารมณ์ดีใจนะคะ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะเด็กๆ ใช้มือซ้ายนะคะ หยิบจีบนะคะ จากนั้นตั้งมือไว้ที่ระดับปาก และงอแขนแบบนี้นะคะเด็กๆ ส่วนมือขวาเท้าที่เอวนะคะ เราจะใช้มือซ้ายในการหยิบจีบเข้าระดับปากเท่านั้นนะคะเด็กๆ แต่เราจะไม่เจาะเข้าไปในปากนะคะ อยู่แค่หน้าปากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันอีกรอบนะคะเด็กๆ ท่ายิ้ม หยิบจีบมือซ้ายนะคะ เสร็จแล้วตั้งมือไว้ที่ระดับปากแบบนี้นะคะ จากนั้นมือขวาเท้าเอวแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราทำกันอีกรอบนะคะเด็กๆ ท่ายิ้มหรือท่าดีใจ หยิบจีบมือซ้ายแล้วตั้งระดับปาก ส่วนมือขวาเท้าที่เอวแบบนี้ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ที่สอง ถ้าอารมณ์เศร้าหรือเสียใจ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กันที่ระดับสะโพกแบบนี้นะคะ หรือระดับชายพกแบบนี้นะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์กากบาทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันอีกรอบนะคะ ถ้าเศร้าหรือถ้าเสียใจนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือทั้งสองข้างมาไขว้กันตรงนี้ด้านล่างที่สะโพกของเรานะคะ ให้มืออยู่ระดับเอวหรือสะโพกตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะของเครื่องหมายกากบาทนะคะ เราเรียกว่าท่าเศร้าหรือเสียใจนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันอีกรอบนะคะ ท่าเศร้าหรือท่าเสียใจ เอามือทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กันระดับสะโพกนะคะ ให้เป็นลักษณะกากบาทแบบนี้นะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ท่าที่สามนะคะ ท่าโกรธหรือท่าอารมณ์โมโหนะคะ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือว่ามือขวาก็ได้นะคะ แล้ว เอานิ้วโป้งนิ้วชี้นะคะ แตะไปที่หลังใบหูแบบนี้นะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ สองนิ้วนี้นะคะ แตะไปที่ข้างหลังใบหูตรงนี้นะคะ แตะไป มืออีกข้างนะคะ เท้าเอวเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็ ถูอย่างนี้นะคะ ถูเบาๆ นะคะ แล้วก็ชักมือออกแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของอารมณ์โมโหนะคะ อาจจะมีการใส่แสดงสีหน้าโมโหไปด้วยเพื่อความสมจริงอย่างนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันต่ออีกรอบนะคะ ถ้าโกรธหรือถ้าโมโหนะคะ อ่ะ ปฏิบัติดังนี้นะคะ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือว่ามือขวา อย่างนี้ก็ได้นะคะ มือใดก็ได้นะคะ แล้วเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ของมือข้างใดก็ได้ แตะไปที่หลังใบหูแบบนี้ นะคะ แตะไป แบบนี้นะคะ จากนั้นมืออีกข้างเท้าเอวนะคะ ต่อไป ก็ค่อยๆนะคะ เอามือนะคะ ที่แตะหลังใบหู ถูอย่างนี้ ถู ถูอย่าแรงนะคะ ถูช้าๆ แล้วก็ชักออกนี้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงอารมณ์โมโหนะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันอีกรอบนะคะ ถ้าโกรธหรือ อารมณ์โมโหนะคะ มือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ เอาแตะนะคะ สองนิ้วนี้ชี้กับนิ้วกลางแตะไปที่หลังใบหูแบบนี้นะคะ มืออีกข้างเท้าเอวไว้นะคะ จากนั้น เอามือที่แตะใบหูนะคะ แตะหลังใบหู ถูอย่างนี้ อืม ไม่ต้องแรงมาก แล้วก็ชักออกนะคะ เป็นการแสดงอารมณ์โกรธหรืออารมณ์โมโหของตัวละครในนาฏศิลป์นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ท่าที่สี่ ท่ารัก ซึ่งเป็นท่าที่ใช้แสดงความรู้สึกนะคะ แสดงความรู้สึกรักนะคะนั่นเอง มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำสองมือนะคะ มาไขว้กันระดับอกนะคะ โดยปลายนิ้วนะคะ ให้แตะอยู่ตรงที่ระดับไหล่ของทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ อีกรอบนะคะเด็ก เอามือทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กันที่ระดับอก ส่วนปลายนิ้วมือแตะอยู่ที่หัวไหล่ ของทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ อีกรอบนะคะเด็กๆ ท่ารักนะคะ เอามือสองข้างนะคะ มาไขว้กันระดับอก ให้นิ้วมือนะคะ แตะอยู่ที่หัวไหล่แบบนี้นะคะ เป็นท่าแสดงความรู้สึกรักนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ภาษาท่าที่เราได้เรียนไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด เช่น ฉัน เธอ หรือเรียกนะคะ หรือสอง ภาษาท่าที่ใช้แสดงกิริยาอาการ เช่น ท่ายืน ท่านั่งนะคะ และสาม ภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วมาจากท่าทางการดำรงชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะคะ ถูกดัดแปลงมาเพื่อความสวยงามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นท่ารักนะคะ ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือเราจะเป็นท่ารักนะคะ ซึ่ง เราเรามือไขว้กันหรือประสานกันที่หน้าอกก็เพราะว่าเป็นการแสดงว่าความรู้สึกรักนะคะ หรือความรู้สึกที่มาจาก มาจากภายในจิตใจของคนเรานะคะ มาจากตรงบริเวณอกนั่นเองนะคะ ซึ่งจิตใจเราก็อยู่ข้างภายในใช่ไหมคะ เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากภายในนะคะ ก็เป็นการแสดงความรู้สึกนะคะ เราก็จะเอามือทั้งสองนะคะ มาทำสัญลักษณ์แบบนี้ เพื่อความสวยงามด้วยหนึ่ง แล้วก็ เป็นการแสดงตำแหน่ง ของความรู้สึกนั่นเองนะคะ หรือ ถ้ายิ้มหรือดีใจนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นการจีบนะคะ มาไว้ที่ระดับปากแบบนี้นะคะ ที่ต้องจีบมาที่ระดับปากนั่นก็คือ เพื่อแสดงว่าเวลาคนเรานั้นยิ้มนะคะ เราก็จะยิ้มกันที่ปากนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ ก่อนจบ การเรียนภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์ในวันนี้นะคะ คุณครูแหวนนะคะ มีกิจกรรมสุดท้ายของเรื่องภาษาท่ามาให้เด็กๆทำนะคะ นั่นก็คือ ให้เด็กๆนะคะ เลือกภาษาท่าที่ใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะ มาคนละสองท่านะคะ เช่น ท่ารัก ท่า โกรธ หรือเสียใจนะคะ หรือจะเป็น ท่า ดีใจอะไรอย่างนี้นะคะ สี่ท่าที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกมาสองท่านะคะ ท่ารัก ท่าโกรธ ท่าดีใจ หรือท่าเสียใจนะคะ สี่ท่านี้นะคะ ฝึกฝนให้ มั่นนะคะ ฝึกฝนให้ ให้มั่นคงนะคะทำจนทำได้นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ถ่ายภาพนิ่งของตนเองนะคะ ที่ทำท่าภาษาท่าของอารมณ์ในวันนี้นะคะ มาสองท่านะคะ ที่เลือกไปสองภาพ นะคะ แล้วบอกชื่อชั้น และเลขที่ของตนเอง ลงไปเวลาส่งลงในกลุ่มของการงานนาฏศิลป์นะคะ ครูแหวนขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะ ส่งงานในกลุ่มการงาน นาฏศิลป์นะคะ เท่านั้นนะคะ เพราะถ้าผู้ปกครองหรือเด็กๆนะคะ ไปส่งในไลน์ส่วนตัวบางทีอาจจะเกิดการตกหล่นได้นะคะ คุณครูขอเน้นย้ำนะคะ ส่งในกลุ่มการงานนาฏศิลป์นะคะ เด็กๆเอาละค่ะเนี่ยแล้วในวันนี้นะคะ คุณครูแหวนก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย